บอกว่าอย่าเล่นมันเจ็บ
แม่หมอที่
เข้าจอดเทียบที่ชานชาลาที่สองค่ะ โปรดทราบที่นี่สถานีลพบุรี ที่นี่สถานีลพบุรีสำหรับผู้โดยสารท่านใดที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีลพบุรีก่อนลงจากขบวนรถตรวจสอบสิ่งของสัมภาระ ที่ติดตัวมาให้ถูกต้องครบถ้วนค่ะ ขบวนรถจอดเทียบที่ชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษที่ของการที่ว่าขบวนที่แปด เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีเชียงใหม่ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ที่โดยสารเดินทางไปกับขบวนรถเที่ยวนี้นำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งร่วมขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
ถูกแล้ว
โอ้โดนขังนะลูก
อืม
เปิดชุด ระวังลื่น พ่อต้องไปดู
เหยียบไปยาวไปนู่นเลยไม่เป็นไร แข่งรถสิมันแรงกว่า ไปไม่เป็นไร นะครับหาเรื่องหน้าแหกนะครับ พาลูกลงบ่อ เพลงทหาร อันนี้เรามาอยู่ใน ค่ายเอราวัณนะ หน่วยสงครามพิเศษอีกแล้วไม่มีธรรมดาบ้างหรอมีแต่พิเศษเหรอ โอ้แม่งได้ feel ได้ feel นอยอว่ะ
เอาใหม่ดิ เต้นใหม่ดิ <coughs> ไปริมนี้ จิวเดี๋ยวหัวทิ่มแบบนั้นน่ะ มาเลย
เฮ้ยอย่าถ่ายดิ ออกไปออกไปคิมคิมคิมไปอยู่ในกรงหมา พ่อไปอยู่ในกรงหมา ให้แม่ไปอยู่ในกรงหมา นี่เอากรงหมา
เดินบนถนนคนสู่ชีวิต
แม่วิ่งดิ แม่
ฮะ
จะบอกว่า แม่
อย่า
วิ่งไล่จับ อะไร เจออะไร เจออะไร ไปดิ แม่ใครมาเอาลูกบอลทิ้งไว้ตรงนี้เอาไว้เล่นกัน นี่ไง แม่ให้หนูด้วย
<laughs> วืดวืดวืด
ให้พี่ส่งมาให้หนูเลย
ไหนกินก็เตะแสลงเลย <laughs> ไอ้พวกนั้นมันถือแล้วมันทำไงวะถือกล้องไปด้วยเนี่ย
เธอจะจับนะเพราะฉันเป็นโจร พอได้ไหม ไหนอะ
รออะไรครับ รออะไร
ไอติม
ฮะ
ไอติม
รถไอติม ถ้ามันไม่มา ก็รอใหม่พรุ่งนี้ ฮะ
ไปซื้อที่เซเว่น
ซื้อที่เซเว่นก็เมื่อวานก็ซื้อมาแล้วไง ก็ซื้ออะไรทุกวันเลยเหรอ
หนูจะหยิบขี้เขาโคกมาให้ดมแล้วแม่กินด้วยนี่ไงมันอยู่ข้างๆแม่
เอ้ย
แม่ มันขี้ แล้วเนี่ยมันเนี่ยมัน
อืม อยู่
เกิดอะไรดี พอเนี่ย
โยโย่โยโย่
โอ้ย อีแกตายนะ โอ้ชิครับ แล้วอะไรอ่ะ เร็ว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 ไอ้คืออะไร อันนี้คืออะไร
ไม่รู้ดิอ่านดิ
ของเล่นอันนี้กี่บาท
จะเอาเหรอ เป็นยืดๆอย่างเงี้ย
ใช่หรือเปล่า
หัวปูดีออก เนี่ยมันยืดขายืดเงี้ยได้ไม่เอาเหรอ ปูดีกว่านี้อีกนะ
ไม่อันนี้หนูชอบ ดูอีกไหม โอเคเดี๋ยวขอถือมือตามหนูด้วยนะ ขอถือตามหนูด้วยแม่แม่ขอถือตามมือหนูด้วย จะจับพวงมาลัย ถอดออกได้เหรอ
กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ
แม่
เพื่อเป็นไออุ่น
อันนี้หนูเล่นไม่เป็นน่ะ
ฝากไปกระซิบหัวใจเบาเบา
ลูกแก้ว
อยากเศร้ามันคงผ่อนคลาย
เดินได้
มีไฟกระพริบด้วย
เทเลมูน
ใจวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์จำลงคือพวกเธอต้องไปมาเป็นเสือ ครั้งเขานั่งคุยกัน
ดาบอะไรอ่ะ
ตอนไหนมาเป็นตัวเธอ
ดาบเหรอ
ไม่เลยว่าแน่นอนสาธุ
ดาบมันเป็นแบบนี้
หัวใจนั้นที่มอบให้นางรับสีแดงก่อน
เออเออ พ่อมันเหมือนที่เราเคย
ยิงดิยิงดิไอ้จอยนั่นนั่นนั่นเร็วยิงดิ เออยิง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 ไปไม่ต้องคิดยิงอย่างเดียวยิง ยิงอย่างเดียวยิง เออเอ้ยดูดูอย่าอย่าเผลอดิ ยิงไปไม่ต้องคิดใช้ความรู้สึก เออ โอ้ยพังวันนี้พังแน่ๆ โอ้ยแลมโบ้เว้ยแลมโบ้
เฮ้ยกดไปดิ
กดไปดิจิว
เรากดไม่ได้ มาแล้ว
มีคนนั้นด่าว่าวะเนี่ย
ยี่สิบ
พังวันนี้เลยตายแล้วยี่สิบ บอกให้ยิงนะยิง ยิงเลยยิงเลยยิงข้างบนน่ะตัวเล็กๆอ่ะตัวเล็กๆอ่ะ โอ้ยพังวันนี้แหละอ่าเรียบร้อยตาย
ตัวอะไรอ่ะ
พอแล้วจบ
มันไหมมันไหม
มัน มานั่งเร็วมานั่งเร็ว
ไม่ได้อายุเกินไม่น้ำหนักเกิน
แล้วแม่อ่ะ
ไม่น้ำหนักเกินเขาให้เด็กอย่างเดียว
ทำไมแล้วไอ้ตรงกลางมันทำอะไรอ่ะ
ก็ไปจับ โอ้โหสนุกนะครับ
อยากเล่นอีกอ่ะอยากเล่น อันนี้มันเล่นยังไงอ่ะ
ไปเต้นเลย
กินอะไรยังอ่ะ นี่น่ะกับข้าวกินตักข้าวไปแล้วเดี๋ยวกินโต๊ะ ไม่กินแล้วโต๊ะกินอาหารโต๊ะ ไม่ใช่กินโต๊ะนั่งนั่งนั่งบนโต๊ะ
ไป
เอาวิดีโอได้เจ็บเจ็บไม่เต้นนะ
อ่าจิไม่เต้นเหรอ เดี๋ยวค่อยดูดิไปเต้นก่อน
ไม่ใช่ รูปเจ๊เจ๊เออแล้วเดี๋ยวส่ง
เฮ้ยแล้วเราฝากซื้อเบียร์ได้ไหม
เบียร์เขาไม่ให้
ไม่เราเราเราแบบว่าฝากซื้อเบียร์หน่อยค่ะ ได้ไหม
ระบุตรงไหน
ก็ระบุ
ไม่
ระบุไง
หมายเลข
อะไรวะมี
ประดับวิดีโอลูกเว้ย
อ่ะหนูจะเดินไปซื้อแม่ไหม ได้
เด็กใส่ให้เด็ก
เร็วๆลูกค่ะจะเดินไปซื้อไอ้ไปถามพี่หนุ่มว่ากินอะไร
สามขวด
เออ ขนมดอนหนองฝั่งคันนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงรอก่อนลูกเดี๋ยวป้าตังให้เดี๋ยวป้าตังให้
คิดถึงคนนี้น้องคิดถึงคนนั้นต้องร้ายที่เลี้ยงผ่านถึงน้องคิดถึงชิมิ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 
สั่งเซเว่น
จิวอะไรเปล่า
ชิมิชิมิสองบวกสองได้สี่สี่บวกสี่ได้แปดแต่ถ้าน้องบอกกับพี่จะเอา
เอาอะไรอ่ะขนมอะไร
ไม่แปลกอ่ะเจอที่แยกวันแขกอ่ะ
อะไร